นั่งก็ปวดหลัง เดินก็ไม่ค่อยไหว
ตั้งแต่เอวสะโพกเส้นหน้าขาเนี่ยนาตามลงไปเนี่ย
ถ้าดักเพชรมันไม่ไม่เหยียดอะมันมันเจ็บมากเลย มันเจ็บจน
แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามัน
น้ำตาไหลอะมันปวดจนน้ำตาไหล
แม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ย ปวดมาก ปวดจนโล่งให้ ปวดกระเบนเน็บมันพลิกตัวไม่ได้
ปวดมากปวดจนเดินไม่ได้แหละ ถ้าอยู่บนบ้านต้องถัดเอาอ่ะ
มันปวดแขนไอ้ปวดขา
ปวด
ปวดเนี่ยขาขา
สะโพกล้าวลง
ไอ้ สะโพก
ก็สลังนี่แหละเนาะมันแข็งเนี่ยเนี่ยยังเป็นกอนอยู่
เออยังยังคดอยู่ใช่ไหมแม่
คดอยู่เลยเนี่ย
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ยแล้วเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบาย
ไปได้มาได้นี่บ่ได้พอละมานหลายเหรียญบ่ได้เป็นเหรียญ
ไม่ต้องไม่ต้องทานระยะยาวไม่ได้หมดเยอะด้วยนะคะ
เออบ่ได้เบิดเยอะ
พอไหม
โอเคครับแล้วเดินกลับมาเลยครับแม่
เนี่ยเดินได้เนี่ยเราเขามีแรงเนี่ย เนี่ยแน่แน่
หลังที่เคยเดินขึ้นบันไดเสียว มันก็ไม่เสียวแล้ว
แพงไปไหมแม่รู้สึกว่า
ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะ มันคุ้ม
นะคะ มันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะ ไม่แพงหรอกบางคนน่ะ บอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิคนไหนที่เขาไม่กินน่ะ ก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
ถามว่าแพงไหมไม่แพง อาการที่หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัวอ้าวหายได้โดยโดยปริยาย
นั่งก็ปวดหลังนะ นั่งก็ปวดหลัง เดินก็ไม่ค่อยไหว เดินก็ไม่ค่อยไหวบ่นกับเพื่อนๆนะบอกปวดมากเลยบอกให้ไปหายากิน หายาที่ไหนแล้วไปคุยกับหมอหมอบอกว่ากระดูกมันทับเส้นอะไรเงี้ยนะเขาก็บอกว่าผ่าตัดไหมก็จะผ่านะนะอะไรเส้นทำมาบอกลูกบอกว่าอย่าผ่าเลยเดี๋ยวเดินไม่ได้แม่ก็ทนทนทนหายาแก้ปวดแก้อะไรมากินนี่ก็มีนะไม่ได้เอามาให้ดูเองมันเป็นยาแก้ปวดเป็นแผงๆอะสิเป็นสีส้มๆอ่ะ แล้วมันมันเป็นยาเหมือนกับยาระงับอะเนาะพอกินแล้วมันก็ค่อยช่วยใช่ไหมแต่พอไม่กินมันก็ปวด แต่ต้องกินประจำแล้วจะกินประจำอย่างไงทั้งวันทุกวันทุกปีอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมนะแม่ก็กลัวมันจะสะสมเยอะ ฉันเปลี่ยนแล้วแม่บอกเปลี่ยนเป็นกินคีรีบูนแล้วนะบอกว่าชงกิน
จ้ะทุกวันนี้เปลี่ยนมาทานดีบูลแล้วไม่ได้ทานตัวนั้นแล้วนะ
ใช่นี่แม่บอกเป็นคนสิบกว่าคนแล้วนะในเนี้ย
อ๋อ
บอกเหรอแม่แหววกินแล้วนี่แล้วเหรอบอกจ้ะแม่กินนี่นี่ลูกคีรีบูนบอกว่าเนี่ยมันนั่งเนี้ยมันสบาย ปกตินั่งเนี้ยมันจะปวดนะ ปวด แล้วถ้าอยู่กรุงเทพถ้ายังไม่ได้ทานนะแม่จะต้องให้ลูกอ่ะบีบให้รีดหลังให้นะ
จ้ะ
บีบหลังบีบขาให้
จ้ะ
ตอนนี้แม่ก็สบายมาอยู่ก็ไม่มีแล้วไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ได้ปวด
มันเบาเข้า
จ้ะแม่
มันเบาเริ่มเบาเข้า
ถ้ามันคุ้มค่าคุ้มราคากับที่แม่จ่ายไปไหมคะ
แม่คิดว่าคงถ้ากินกินไปแม่คิดว่ามันก็คุ้มแน่ๆเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนแค่สามสามเพิ่งสามกล่องก็ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมก็บอกลูกว่าหมดยาแล้วบอกลูกสาวบอก
ค่ะ
บอกแล้วแม่ทำไงบอกแม่สั่งไปแล้วโทรสั่งไปแล้วล่ะ
ค่ะ
สั่งมาสามกล่องเนี่ย ถ้าแม่กินดีแม่ก็กินไปเหอะมันไม่ทรมานใช่ไหม
จ้ะ
ไม่อยู่กับมาแม่ปวดหลังปวดขาก็ให้เขาบีบ ทีสองร้อยสามร้อยมันก็ขายแค่วันสองวันเนี่ยมันก็เป็นอีกเรานั่งทั้งวันทุกวัน
ค่ะ
ไม่รู้ขายของ
แสดงแสดงว่าแม่ก็หมดกับค่าใช้จ่ายในการรักษาไม่ว่าจะซื้อยาหรือว่าบีบนวด
เยอะ เยอะไม่พอเยอะก็ถึงได้บอกนะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า เยอะสมควรนะคะแม่นะคะ ถือถือว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่คิดว่าผิดหวังนะ เดี๋ยวแม่กินสามกล่องเนี่ยก็รู้ผลแล้วว่ามันมันต้องดีขึ้นมากใช่ไหมจริงๆค่ะ เพราะว่าแม่ชีก็ไม่โกหกหรอก แม่ชีก็เป็นมาหลายปีแล้ว กินไปสองกล่องรู้สึกมันเบาขึ้นนะคะ
จ้ะ
นะแม่แล้วเนี่ยแม่ชีก็เลยสั่งมาอีกสามกล่อง ก็จะทานไปเรื่อยๆอะค่ะคิดว่าดีมาก
ค่ะ จ้ะ
เพราะว่าแม่ต้องขึ้นไปสวดมนต์ภาวนา เพราะว่านั่งทีมันก็หลายชั่วโมงนะคะกว่าจะสวดมนต์เสร็จกว่าจะนั่งสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะเสร็จเดินจงกรมจงกรมตกละสามทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ
โกหกค่ะไม่โกหก
ค่ะ
เนี่ยก็ดูสิมันดีขึ้น
ดีก็ว่าดีนะแม่
ถ้ามันไม่ดีจริงเนาะคุยเวลานั่งบางทีร้องโอยนะบอกพวกว่าโอยนั่งไม่ไหวปวดหลังพอดีก็ก็มีคนมาช่วย
จ้ะ ค่ะ
บีบช่วยจับพระน้ำมันทาให้มัน
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าหายไหม <laughs> หายหรอกมันเป็นอยู่ข้างในนะเหมือนกระดูกทับเส้นเลยนะ
จ้ะ ใช่ มันเป็นอยู่ข้างใน
เหมือนนะฮะฮะ
ในกระดูกข้างในเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในน้ำในข้อ น้ำในข้อแห้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ชีทานแล้วว่ามันดีจริง ๆ แม่ชีก็เลยลองทานดูเนี่ย
จ้ะ
ยังจะไปแนะนำลูกๆเลย แล้วเพื่อนๆก็แนะนำไปหลายคนเขาก็ให้ลองทานดูก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยวก็จะกินตามแม่เขาบอกเนี่ย
ค่ะ โอ้ สุดยอดเลยนะคะ
ไม่โกหกค่ะ
ค่ะ แม่
ใช่ค่ะใช่เหมือนได้ชีวิตใหม่ใครยังบอกเลยพักนี้แม่แหววก็สดชื่นขึ้นนะบอกใช่
ค่ะ
ก็ได้ยานี่แหละก็กินแต่นี่หยุดมาสามวันแล้วนะไม่ได้กินมาสามสี่วันแล้ว
แล้วเป็นยังไง
มันหมดไง
แม่ มันปวดขึ้นมาไหม
มันก็เฉยๆไม่ก็เฉยๆมันก็ยังคงที่อยู่
ไม่มันคงที่ใช่ไหมคะ จ้ะ
ใช่คล่องจากเดินไม่คล่องอะค่ะ
เดินเดินได้คล่องนะคะจากว่าไปไม่ค่อยได้เดินไม่คล่องนะคะ
จะเดินไม่คล่อง ใช่ค่ะใช่
ลุกนั่งไม่ค่อยสะดวกทุกวันนี้ก็คือทำกิจวัตรได้โดยสะดวกนะคะ
ปกติแล้วค่ะปกติ
ถือว่าปกตินะคะ
ค่ะ เดินได้แล้วอะไรได้แล้ว
ค่ะ
ปกติ เดินได้คล่องดีอะสบายมากแล้วค่ะ
จ้ะ
ถึงได้ถ้ามันไม่ดีจริง ก็คงไม่สั่งสามกล่องนี้ขึ้นมาหรอกเพราะสองกล่องเราก็ต้องรู้บ้างแล้วใช่ไหมไม่ใช่สองกล่องถ้าสองกล่องยังไม่รู้อะไรเลยนี่
ใช่ค่ะแม่ นะคะ ค่ะ
เราก็ไม่กล้าแล้วมั้ยว่ามันไม่ใช่นั่นนั่นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะแม่นะคะ
เรากินเราก็ต้องนั่นดู
ค่ะ และแม่ชีก็รักษาสารพัดวิธีนะคะ วันนี้ก็ทานมาทานผลิตภัณฑ์ดีบูลเห็นผลลัพธ์นะคะก็ยัง
หลายอย่างเลยแม่ทานมาหลายอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ
ยาอะไรแต่ยาอะไรบีบนวดก็ไปหมดทุกอย่างเนี่ย
จ้ะ
ไปหมด
ค่ะ
ก็โอ้ที่ไหนว่าดีแม่ก็ไปนะไปบีบไปนวดก็บอกแก้ปวดแก้อะไรเส้นนะหาย
ค่ะ
ไปมาแล้วเหมารถเหมาลาไปกันแล้วทั่วโอ้
ค่ะ
ไปกันไกลไกลเป็นวันๆไปมาแล้ว
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ดีอะไรขึ้น เออมามาทานนี่ได้สองกล่องเออรู้สึกหลังเออมันก็เบาขึ้นเนี่ย นั่งไม่รู้สึกแล้วนะไม่ปวดไม่อะไรนะปกติไม่จะนั่งอย่างนี้ไม่ได้หรอกจะต้องโห
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ห่อตัวใช่ไหมคะแม่ มันยืดตัวไม่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ มันมันมันแล้วแต่พองอมันเอามันค่อยช่วยเดี๋ยวมันก็ปวดแล้วเราก็ต้องแหงนใช่ไหม
อืม อืม จ้ะ
ทุกถึงทุกอย่างดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นมากๆเลยค่ะแม่ชีไม่โกหกหรอก ดีทุกอย่างเพราะว่าแม่ชีก็เป็นมาแล้ว <laughs> ก็รักษามาหนักแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
ทานมาหนักแล้วด้วย
ค่ะค่ะ
ดีขึ้น
มัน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 ปวดมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นที่ว่าเราจะลุกจะนั่งนี่แบบลำบากมากต้องใช้มือยันทะยันพื้นนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ลุกแบบลำบากมากๆ
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็พอพอเราลุกขึ้นได้แล้วก็มันก็เริ่มค่ะ
เข่าบวมด้วยใช่ไหมคะ
พอเราลุกขึ้นได้อ่ะมันโดนขาบวม
จ้ะ
เราเดินไปเดินมานานนานนานคนครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการบวมมาก
ค่ะ
หลังจากที่ว่าทานตัวนี้น่ะ อาการแปลกที่ว่ามาทำไมมันถึง มันถึงตอบโจทย์ได้ว่าทำไมหัวเข่ามันถึงไม่บวม
จ้ะ
ทำไมมันถึงได้ดีแล้วก็การ
คือบวมนี้ยุบลง
ค่ะยุบลงมากเลยที่นี่ที่ว่า
ตั้งแต่ ตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ซองที่สามเนี่ยค่ะซองที่สามเอง
ค่ะ จ้ะ
ถ้าพอที่สี่ที่ห้าพี่ก็เออ พอมันหมดไปสักอาทิตย์พี่ก็ต่อยติดต่อหนูไปเลยว่า ตัวนี้มันดีมาก
ค่ะ ค่ะ
จากที่ว่าเดินแบบมันจะบวมเวลายืนทำกับข้าวก็บวม
ค่ะ
ว่าง่าย ๆ ตอนนี้
จ้ะ
ตอนนี้ทดลองดูแล้วว่าเอ๊ะมันไม่บวม
ค่ะ
มันหายไปไหน
ค่ะ
ทำไมมันพอเราชงเสร็จเนี่ย
จ้ะ
รสชาติมันก็มันธรรมดานะคือว่ามันไม่ได้หวานไม่ได้นั่นแต่ก็
คือรสชาติไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวทานง่าย
มันทำไมมันถึงดีค่ะไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวทานง่ายแต่ทำไมมันถึงคุณภาพมันถึงดีขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
ดีมากๆคือว่ามันแบบมันบอกโจทย์ได้เลยว่าคือชอบอะตัวเนี้ย
ค่ะ
ยาพี่ถ้าเกิดว่าอารมณ์มาให้นะเป็นกองเลย
ค่ะ
แต่แค่บรรเทาอย่างเดียวบรรเทาบรรเทาค่ะ
ก็ทานแล้วก็ไม่ดี ไม่ดีขึ้นแค่บรรเทาแต่ตัวนี้เอาอยู่
ค่ะแต่อันนี้ เอาอยู่เอาอาการที่อยู่แล้วก็การปวดการปวดการบวมมันก็หายโดยที่ว่า
จ้ะ ค่ะ
ไม่น่าจะเชื่อว่า แค่เราทานทีละแก้วเนี่ย มันมันมันช่วยได้ขนาดนี้
จ้ะ ค่ะ
เอวเคยเจ็บก็ก็ไม่เจ็บ
ค่ะ
หลังนี่มันจะล็อกนะคะ เพราะว่าอายุเรามาก
อ๋อ หลังล็อกด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันตรงต้นมันก็มันคือมันโล่งหมดเลยอะ
ทุกทุกส่วนในร่างกายคือมีการคลายตัวออกหมดเลยใช่ไหมคะพี่
ค่ะค่ะ นิ้วนิ้วนี้ข้างนี้จะล็อกประจำแต่หลังค่ะหลังหลังนี่ตอนเช้าเช้าจะไม่อ่าจะไม่ค่ะ
อ๋อ นิ้วล็อกด้วย ค่ะ คลายกำได้แน่น ค่ะ
เนี่ยนิ้วนี้จะล็อก แต่ไม่ล็อกแล้วตอนนี้น่ะ
จ้ะ
สนิทเลยสนิทเลยไหม
ค่ะ อ๋อ สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะสุดยอดจริง
พี่เพน
ๆ ตัวนี้
จ้ะ
จากนิ้วล็อกล็อกแบบแต่ มันมาคือว่าทุกอย่างเราแก่แล้วทุกอย่างมันก็เริ่มเสื่อม
จ้ะ
แต่พอมาเจอตัวนี้มันก็มันฟื้นฟูให้เราได้ดีมากเลย
ค่ะ
นี่สรุปตัวนี้พี่เปิดใจเต็มๆ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพี่น้องคนไหนหรือปู่ป้านะพี่ป้านาอาที่เราทั้งหลายที่ว่ากำลังเป็นอยู่ ลองเปิดใจตัวนี้ดู มันไม่แพงค่ะ
ค่ะ
แต่มันคุ้มกับผลิตภัณฑ์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แบบสุดยอด อาการเรามันแบบ
ค่ะ
มันตอบได้มันตอบตัวตัวเราเองได้ว่า เออทำไมมันถึงดีอย่างนี้อะค่ะ
ค่ะ
ทั้งที่ทานมาเยอะมาก
ค่ะ
แต่ตอนนี้เป๊ะเลย
ค่ะ
ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมาย ก็ชงก็ง่ายกินก็ง่าย
เดินขึ้นสะพานลอยก็เดินขึ้นสบายมาก
ค่ะ วันนี้ไอ้บันไดขึ้นลงก็ขึ้นจะขึ้นได้ขึ้นก่อนก่อนนะละ
เมื่อก่อนล่ะคะ
เมื่อก่อนหลานวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วแม่ย่ายังอยู่ข้างล่างอยู่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้แม่ย่าก็วิ่งไล่หลานก็ขึ้นได้แล้ว
เมื่อก่อนเดินนี่คือต้องจับราวบันไดค่อยๆขึ้นใช่ไหมคะ
แต่ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงคะ
ต้องคือคือจับเพราะว่าขาเรามัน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 ตึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องจับขึ้นก็ขึ้น
ขึ้นได้เลย
ขึ้นได้
อย่างสบาย
ถึงแม้ว่ามันจะไม่เร็วเหมือนเด็กๆแต่ก็ขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็เพิ่งจะทานไม่เท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าเราทานต่อเนื่องก็คงจะโอเคแต่ยิ่งกว่านี้
จ้ะ
อันนี้คือพอใจแล้วค่ะ แค่นี้อะพอใจที่ว่าที่เราซื้อไปแค่เนี้ย
จ้ะ
มันมันตอบโจทย์ได้แบบเต็มร้อยอะค่ะ
จ้ะ
สรุปแล้วเปิดใจตัวนี้เต็มๆค่ะ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าอ่ามี 100 คะแนนนะคะ
ค่ะ
พี่เพนจะให้คะแนนผลิตภัณฑ์ดีบูน
ตัวนี้อะ
กี่คะแนนดีคะ
พี่เทให้เลยถ้าอย่างนั้นพี่ไม่ติดต่อหนูมาตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
พี่เทให้เป็นร้อยคะแนน
ค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะพี่เพนให้
ค่ะ
100 คะแนนเลยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าสุดยอดจริง ๆอ่ะเพราะว่าพี่ทานมายากมากแบบมาก ๆ เลยอ่ะจนลำไส้ได้ไม่รู้ทานนี่เปล่า
จ้ะ
แต่ตัวนี้สุดยอดจริงๆ
ค่ะ
ลูกชายบอกแม่เอาเลย
ค่ะ
ก็เลยต้องติดต่อหนูมาตรงนี้
ค่ะ ก็วันนี้พี่เพนก็ได้มายืนยันแล้วนะคะ ว่าเป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูเน่แล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน แล้วก็ตอบโจทย์มากๆ
อยากชวนพ่อ
ในเรื่องอ่าไขข้อกระดูกนะคะอ่าพี่เพนอ่าวันนี้ค่ะ
แม่พี่น้อง
สุก็อยากจะให้พี่เพนช่วยอ่ายืนยันกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ บางทีคุณผู้ชมก็อาจจะคิดว่าสุอ่าว่านให้พี่เพนเป็นหน้าม้า
ไม่ใช่เลยค่ะ
พี่เพน
เราเราไม่รู้จักกันได้วยซ้ำค่ะ แต่รู้จักผลิตภัณฑ์ค่ะ
จ้ะ
เราไม่รู้จักกัน
ช่วย ยืนยันกับคุณผู้ชมหน่อยนะคะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าคนไหนเรื่องเรื่องเรื่องหัวเข่าเรื่องข้อเรื่องกระดูกคือว่าเอวอะไรทุกอย่าง ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ชัดเจนค่ะพ่อแม่พี่น้องพวกพี่ป้าน้าอาที่ว่ามีปัญหาเรื่องเข่า
ค่ะ
เปิดใจเลยค่ะ มันไม่แพงค่ะสำหรับหัวสำหรับความสบายของเรา
ค่ะ
แค่นี้สบายมากตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ดูมานานเลยแหละ แต่ก็ไม่กล้าซื้อกินสักที
เออ
มันปวดซื้อแต่อะไรของเป็นกระปุกอะไรเนี่ยนะปุกละพันสองพันก็ซื้อ แต่ว่า ไม่ได้ผลเลย
เออทานมาหลายยี่ห้อแล้ว
อ่าแม่ก็เลยตัดใจอ่ะแพงก็ซื้อดีบูนนี่แหละ ลองดูเห็นรีวิว
อ๋อ เห็นรีวิวเหมือนกันกับแม่เนาะ
ห็ รีวิวเยอะอะนะ
เห็นรีวิวเยอะก็เลยตัดสินใจ
ซื้อ
ค่ะ
มากินกล่องเลยเอ๊ะปวดหลังก็หาย แม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ย
อืม
ปวดมากปวดจนร้องไห้
กระเบนเหน็บแล้วแม่แล้วแม่เล่าอาการที่แม่ปวดตรงไหนก่อนที่จะทานไง
ปวดกระเบนเน็บมันพลิกตัวไม่ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่แม่เป็นกระดูกทับเส้น
มันรั้งเหรอ อืมค่ะ
ปวดมากปวดมันมันจะแยกกระดูกออกจากกันให้ได้
อืมจ้ะแล้ว
ก็เออมาปวดทนไม่ได้ นอนก็นอนไม่ได้
กลางคืนก็นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมานั่ง
ค่ะ
นั่งก็นั่งตรงไม่ได้ก็ต้องนั่งงอหลัง
อ๋อ
มาซื้อกินกล่องหนึ่งกินกล่องแรกรู้สึกว่าตรงนี้มันเอาดีขึ้น เราเลยขยับตัวได้พลิกตัวได้
ตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่แม่ แม่สังเกตไหม
ท้องที่สาม
โอ้
แม่คิดว่ามันดีไหมเอ๊ะมันรู้สึกมัน เอ๊ะมันเบานี่นะ
จ้ะ
มันก็ยังไม่หายไงเนาะมันก็ยังไม่หายขาดแต่มันเบาแม่รู้สึกว่ามันลุกได้
จ้ะ อ่า
แล้วก่อนจะไปไหนก็จะลุกขึ้นก็ต้องหาอะไรดึงหรือไม่ก็ต้องคนดึง
จ้ะ
ลูกสาวก็ดึงคอยดึงแม่ยืน
ช่วย อ่า ช่วยยืนก่อน
ของเขาเดินในดังคุกคักคุกคัก
เออ มีเสียงดัง
เสียงดังเลยเหมือนมันจะรุดออกอะ
ค่ะ เออ
ก็เขาก็ซื้อไม้จักระเท่ามาให้อยู่
มีไม้เท้าด้วย
ไม้เท้าพันกว่าบาทนะก็ซื้อมาให้เดินให้หัดเดิน
อ่า
ก็
อ่า
ก็ไม้เท้าก็ไปได้แค่เลาะๆเนี่ยเนาะ
อ่า
แม่ก็เลยอ่ะซื้อเอากินนี้กล่องนึงจะให้ลูกสั่งแม่สั่งไม่เป็นหรอกว่าก่อน
อ่า จ้ะ ให้เขาโทรสั่งให้เนาะอ่า เพิ่มมาอีกกล่องนึง
เพิ่มอีกกล่องนึงกินอ่ะกล่องนึงก็โอ้หายรู้สึกดีขึ้นมากเลยดีขึ้นแม่ก็เอ้า
จ้ะ
กินเรื่อยๆดูที่กินกินสี่กล่องจะจึงใจกินสี่ข้อคงข้อเข่าตอนนี้ข้อคือไม่มีไม่มีปวดเลย
โอ้โห สุดยอดมาก ตอนนี้ตามหัวเข่าก็ไม่มีเสียงดังกรอบแกรบไม่ลั่นแล้วนะแม่
ไม่ลั่นไม่ลั่น
เห็นว่าตอนตอนนี้ก็คือเดิน
เดินไปโน่น
เล่าเลย
บ้านคนนู้นคนนี้ได้แล้วไปไกลได้แล้ว
ไปหาเลาะได้แล้วใช่ไหมแม่
หาเลาะคุยได้แล้ว
ไม่มีใช้ไม่ไม่ใช้ไม้เท้าแล้วเนาะที่ไปเลย
ไม่เท่าไม่เห็นเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนหา
ทิ้งแล้วใช่ไหมแม่
เดินไปได้
ดีใจไหมแม่
ดีใจ
เออ
เมื่อก่อนจักรยานแม่ก็ขี่ไม่ได้ มันพับขาไม่ได้ มันเหยียด
อ๋อ มันเหยียดออกไม่ได้เลยเนาะแม่
พอเราพอถึงเวลาเราจะหมุนพับไม่ได้ ขาพับไม่ได้
ค่ะครับ
ลองโอดลองโอยเลยโอ้ยเดี๋ยวนี้ขี่ไปนู่น
โอ้
ในตำบลได้เลย
ปั่นปั่นจักรยานไปในตำบลได้นะ
ไปได้เลย
แม่เป็นแบบนี้มากี่ปีเนี่ยกว่าจะมาเจอดีบูลเนี่ย
ประมาณสักสามปีสี่ปีที่เป็นหนัก
สามปีสี่ปีเลยเหรอแม่นะคะแม่หมดเงินเยอะไหมกับการซื้อหลากหลายยี่ห้อมาทานเนี่ย
ๆหลายคงจะหลายหมื่นแล้วลูกถ้านับเป็นเงิน
หลายหมื่นนะ
กล่องของเคอรี่มาส่งกล่องเล็กๆกล่องใส่ยาถามแต่ลูกแต่ลูกเป็นคนสั่ง
อ่าสารพัดยี่ห้อแม่
สารพัดยี่ห้อ
แม่เคยได้ไปฉีดยาหรือว่าไปฝังเข็มอะไรพวกนั้นแม่ไปนวดอย่างเงี้ย เคยได้ไปไหม
ไม่ไม่นวดไม่ได้มันเจ็บ
มันเจ็บมันนวดไม่ได้มันจับไม่ได้เลยแม่
ไม่ได้เลยแม่นวดไม่ได้เลยเจ็บ
อืมนะคะ
เจ็บ
แต่
ยับไม่ได้หัวเข่าไม่ได้
จ้ะตอนตอนนี้ก็คือเจอดีบูลแล้วนะคะ
โอ้ย เจอดีบูล
เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็พูดได้ว่าปกติหรือยังเนี่ยแม่หายปกติยังพูดได้ว่ายังไงไหม
ถือว่าปกติแล้วปะ
ถือว่าปกติ
เพราะว่ามันไม่ปวดนะแม่อยู่ได้เฉยๆไม่ปวดไม่อะไร
ค่ะ
เพียงแต่เราเดินก็อาจจะตูตาเพราะเราตัวใหญ่
อ๋อแม่น้ำหนักเยอะบ้างแล้วแม่อาจจะไม่คล่องตัวเหมือนเดิมบ้างเนาะ
แค่นั้นเอง ไม่คล่องตัวมัน
อ่า
นี่คือเดินไปไหนมาไหนได้แต่ไม่ต้องไม่เท้าไม่อะไรไปได้
แม่ จ้ะ นะคะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ
ปกติจ้ะ
ถือว่าคุ้มค่าไหมแม่
คุ้ม
แม่ว่า
ดีน่ะ มีดีบูนออกมาเนาะคนเป็นแบบนี้เยอะ
ใช่
ไม่ต้องไปรอคิว เอายาหมอมากินอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะยาโรงพยาบาลเนี่ยอาตมาก็รักษาจังเลยไม่ไม่ไม่มีรู้เรื่อง
ค่ะ
ปวดหายปวดแล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
หมดฤทธิ์ยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ
จ้าสุดท้ายมาจบที่นี่แหละอ่าคลิปนี้ลงไปคนรู้จักอาตมาเยอะนะ รู้จักอาตมาเยอะเลยทีเดียว ถ้า ถ้าอ่าใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเธอว่า ภายในสามกล่องเนี่ย รู้เรื่อง
จ้ะค่ะ
ไม่กินอย่างอื่นแล้ว อย่างอื่นกินมามาหมดแล้ว กัดกระเพาะจนเข้าโรงพยาบาล สามสี่เที่ยวแล้ว
อ่า ค่ะ ไม่มีผลข้างเคียง
แต่ว่า แต่อาตมารับรองด้วยด้วยเกียรติของพระองค์หนึ่งนะนะ ว่าอันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาไม่ว่าอะไร เพราะว่าเราใช้ดีบูลนี้มาประมาณ
เก้ากล่อง
เก้ากล่องสิบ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 สองกล่องละ
สิบสองกล่อง
ใกล้จะหมดสิบสองกล่องละ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลหนึ่งแล้ว ไปกลับ
ไม่ได้ถูกว่าจ้าง ไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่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 จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลย ให้ความจริงได้ เพราะว่าเรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้า
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
ใช่อ่านมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
นะคะหลวงตาชื่อว่าอะไรเจ้าคะ
ชื่อจริงชื่อว่ามงคลธรรมธรรมปาโล
ค่ะ
ชื่อเล่นเขาเรียกกันว่าหลวงตายาว
หลวงตายาวนะคะหลวงตาอายุกี่พรรษาเจ้าคะ
อืม อาอายุทั้งหมดเจ็ดสิบสองแต่บวชมาสิบสองปี
อ๋อ หลวงตามาเจอผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรานี่ในช่องทางไหนเจ้าคะ
ในช่องทางของ YouTube
อ๋อ ดูใน YouTube แล้วเห็นว่ามีอาการเดียวกันเหมือนกันก็เลยลองโทรมาสอบถามใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ก่อนจะลองก็ลองของบริษัทอื่นดูก่อน มันมาหลายหลายบริษัทกินแล้วรู้สึกว่าต้องเข้าโรงพยาบาลก็เลย ลองพวกนั้นหายไปก็เลยลองซื้อดีบูลดูอยู่หรือเพราะว่าเหลือเหลือแต่ดีบูน
อ๋อ
อ่าที่โฆษณาอยู่ก็เลยซื้อของโยมไป
ก็เลยลองตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูลมาทานใช่ไหมเจ้าคะ
เพราะ อ่า อ้าวแพงแพงก็แพงเขาต้องคิดเท่านั้นแหละเอ
<laughs> เจ้าค่ะ
อ
แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ย หลวงตามีอาการปวดบริเวณไหนเจ้าคะ
ปวดตั้งแต่เอวสะโพกเส้นหน้าขาเนี่ยนาตามลงไปเนี่ย
ค่ะ
ปวดหมดเลยทำงานหนักก็ไม่ได้ กวาดจะกวาดยักย้ายเองไม่ได้เลย
อืม เจ้าค่ะ
อืมเพราะ
มัน อื
เพราะว่ามันมันมันเป็นมานานแล้วถึงหกปีแล้วไง
จ้า
อืม
ค่ะก็คือหลวงตาเป็นกระดูกทับเส้นนะคะ ปวดหลังสะโพกร้าวลงไปตามขา แล้วก็มีอาการถึงขั้นชาแล้วนะคะ แล้วก็
อ่า
ลองทานผลิตภัณฑ์มาหลายตัว แล้วก็ไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่มี
ไม่ไม่เห็นผลลัพธ์นะคะ
อ่า
อ่าแล้วก็ได้ตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูลของเราไปนะคะ แล้วก็หลังจากทานแล้วก็มีอาการดีขึ้นแบบไหนบ้างเจ้าคะ
พอกินไปกล่องแรกมันมีห้าซอง
ค่ะ
ก็ฉันไปสามซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้น จนหมดห้าซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ยกลับเดินได้ห้าเมตร และเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบาย กินหมดเก้ากล่อง
อ๋อหลวงหลวงตาฉันไปทั้งหมดเก้ากล่องก็
อ่า
เห็นผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดินแบบว่าไปได้เป็นกิโลได้
อ่า
ไม่อ่อนไม่เมื่อยเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ไม่เหมือนเดิมไม่ปวดเหมือนเดิม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ไปได้แค่สลานก็พักผ่อนแล้วต้องพักพักครึ่งทางแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไปได้สบายรวดเดียว ยืนนี่ ยืนรับบาตรนี่ตูดจะห้อยเลยอะเส้นมันดึง
ค่ะ ค่ะ
อืม รู้สึกว่ากินยาดีบูนี่เข้าไปแล้วมันก็อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคคลายไปหายไปเรื่อยๆ จะหายเหมือนแวบไปเหมือนเทวดามันไม่ใช่อะ
ค่ะ
มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะ
ค่ะ
ถ้าจะผ่าเนี่ยก็โทษทีเถอะสองผ่าสองเที่ยวยังไม่หายเลย
แพงไปไหมแม่รู้สึกว่า
ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะ
ค่าคุ้มราคา
มันคุ้ม
น่ะนะคะ มันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะ
ค่ะ
บอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิคนไหนที่เขาไม่กินน่ะ ก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
ถามว่าแพงไหมไม่แพง อาการที่หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัวอ้าวหายได้โดยโดยปริยาย.